ดีครับคุณตูมตามอาจารย์ครับพระผงเก็บยาวๆได้ไหมครับหรือต้องเก็บแต่เหรียญ นะน่าสนใจนะ น่าสนใจจริงๆเนี่ยผมบอกให้นะพระผงเนี่ยเก็บยาวได้นะ แต่ท่านก็ต้องดูรุ่น นะดูรุ่นนะดูรุ่นดูเนื้อดูอะไรแบบเนี้ยนะครับ นะเพราะบางทีเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่เกจิอาจารย์องค์นั้นๆจำนวนสร้างนะครับ น้อยไม่เยอะนะแต่ถ้าถ้าเนื้อผงสร้างหลายหมื่นองค์เนี่ยไม่ต้องไปเก็บหรอกฮะถ้าหลายหมื่นองค์เนี่ยโอกาสจะยากเนื้อผงขึ้นระดับหมื่นองค์นี้ก็ถือว่าจบกันแล้วฮะ นะถ้าเป็นหมื่นเนี่ยยากฮะที่เราจะไปเก็บแล้วมีอนาคตนะอันนี้เพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยพระเนี่ยถ้าเก็บระดับเป็นหมื่นองค์เนี่ยผมว่าเราเราเอามาไว้แจกดีกว่านะเอาไว้แจกอย่าไปเก็บเลยเพราะว่าไม่มีอนาคตหรอกนอกจากที่จำนวนเขาจะสร้างน้อยเพราะเดี๋ยวนี้พระผงเขาก็สร้างน้อยนะนะแต่ละพิมพ์แต่ละพิมพ์เนี่ยเขาสร้างจำนวนไม่เท่าไหร่หรอกนะบางทีเขาใส่เขาใส่รายละเอียดเข้าไปมี option น่ะถ้าตามภาษาทั่วไปเรียกว่ามี option น่ะใส่รายละเอียดเข้าไปเยอะเนี่ยนะบางทีเนี่ยพระเขามีการฝัง ฝังปลกนะครับมีการฝัง นะฝังตะกรุดทองฝังตะกรุดเงินอะไรพวกเนี้ยถ้า option ที่เขาใส่ไปเนี่ยผมบอกว่าพระแบบเนี้ยเก็บได้เป็นเนื้อผงเนื้อว่านเนี่ยเก็บได้แล้วก็ราคาเนี่ยนะมีโอกาสโดดด้วยนะ นั้นเก็บได้ครับนะบางทีเนี่ยบางบางรุ่นน่ะดีกว่าเหรียญอีกนะ ผมจะบอกให้เนื้อผงอะ บางรุ่นน่ะดีกว่าเหรียญอีกอย่างอย่างพระขุนแผนนะเห็นไหม บางรุ่นเนี่ย สร้างเมื่อปีห้าแปด สร้างเมื่อปีห้าเจ็ดห้าแปดโอ้โหเล่นกันหลายหมื่นเห็นป่ะนะเนื้อผงนะฮะมันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้แต่เหรียญเนี่ย โอกาสเนี่ยยาก ระยะใกล้ๆเนี่ยยากแต่ระยะไกลเนี่ยมีโอกาส แต่ระยะใกล้ๆเนี่ย คือ สองสาม ปีเนี่ยถ้าเหรียญนะโอกาสที่จะก้าวกระโดดจาก จากหลักพันไปอยู่หลักหมื่นเนี่ยโอโอกาสยากมากแต่ถ้าเนื้อผงไม่แน่เนื้อผงเนี่ยบางทีอยู่ที่หลักพันเนี่ย นะกระโดดไปเป็นหลักหมื่นได้เหมือนพระขุนแผนบางรุ่นท่านไปดูสินะราคาหลักพันโดดขึ้นไปหลักหมื่นได้อันเนี้ยมันก็ไม่แน่นะครับเดี๋ยวนี้พระใหม่เนี่ยเพราะว่าชาวต่างประเทศเขาเข้ามาเล่นไงถ้าเป็นคนไทยเล่นอย่างเดียวเนี่ยโอกาสยากแต่ว่า ถ้าเป็นชาวต่างประเทศเข้ามาเล่นด้วยอย่างครูบากิตนะท่านเห็นไหม เนื้อผงนะฮะอันนั้นเนื้อผงนะครูบากิตนะ นะอยู่ในอยู่ในประเทศไทยราคาหลักพันแต่ไปเมืองนอกราคาเป็นหมื่นเลย เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ ความนิยมของชาวต่างประเทศว่าเขานิยมเกจิองค์ไหนบ้าง นะอย่างของ ของในต่างประเทศเนี่ยอย่างครูบากิตนะเนี่ยชัดเจนว่าต่างประเทศเขาเล่นนะครับแล้วก็ขุนแผนหลายๆรุ่นที่ต่างประเทศเขาเล่นกันอยู่ นะอย่างนั้นเนี่ยเราสามารถจะเก็บ นะเก็บแบบยาวๆได้ แล้วก็นะซื้อมาขายไปได้เราก็เล่นก็ก็ดูดูที่ชาวต่างประเทศเขาเข้ามาเล่นนะผมบอกนะผมบอกกับท่านอย่างนี้นะครับชาวต่างประเทศบางทีเขาก็ตามตามเซียนคนไทยฮะเขาก็ตามคนไทยนี่แหละแล้วเขาก็เล่นตามกลุ่มอ่ะ บางทีเกจิใหม่ๆเขาก็เข้าไปเล่นนะ นะพอเขาเข้าไปเล่นเนี่ยราคามันก็จะนะมันก็จะสูงหน่อย ท่านก็เข้าไปดูแล้วกันว่าเขาไปเล่นเนี่ยอย่างหลวงพ่อนะอย่างอาจารย์อาจารย์เหล็กเนี่ยชาวต่างประเทศเข้ามาเล่นนะ มีมีชาวต่างประเทศเข้ามาเล่นด้วยก็เลยทำให้บางรุ่นเนี่ยราคามันจะโดดขึ้นไปแล้วก็มีเซียนนะมีเซียนพระเข้าไปเล่นด้วยราคาก็เลยโดดแล้วจำนวนสร้างเขาน้อย นะอย่างเนี้ยแต่ว่าถ้าไปดูจากจากเกจิทั่วๆไปนะครับเกจิในระดับ ที่มีพระออกมาเยอะๆเนี่ยราคายังไม่ค่อยไปเท่าไหร่แต่ว่า เป็นของที่บางทีซื้อง่ายขายคล่องอ่ะนะอย่างซื้อมาองค์ละองค์ละสามร้อยขายห้าร้อยนะขายได้นะในระยะแบบแบบ คือไม่ไม่บวกเยอะอะบวกบางๆเขาเรียกว่าบวกบางๆเนี่ย ก็ยังขายได้อยู่นะครับอย่างหลวงพ่อพัดเนี่ย หลวงพ่อพัดบางรุ่นอ่ะนะถ้าได้มาแบบถูกๆแล้วไปบวกบางๆเนี่ยนะ ได้ตังค์นะ อย่างบางรุ่นเนี่ยเราเราไปเช่ามาร้อยองค์เนี่ยนะเขาขายให้เราองค์ละสองร้อย นะเราไปขายองค์ละสามร้อย สามร้อยห้าสิบอันนี้บวกบางๆอันนี้ได้เงิน นั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเล่นพระเนี่ยเขาไม่บวกกันเยอะนะเขาบวกแบบบางๆอย่างเงี้ย นะแต่ว่าเขาได้นะเขาเล่นแบบแบบเข้าไวออกไวอ่ะนะอย่างเขาเขาไปจองเนี่ยไปจองร้อยองค์นะไปจองร้อยองค์นะยังไม่ทันไรเลยนะคือพอของออกเสร็จเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาขายตั้งแต่ของยังไม่ออกแล้วเขาซื้อมาร้อยองค์นะเขาจองไว้ร้อยองค์เขาก็ขายให้คนอื่นไปแล้วนะเขาได้มาในราคาสองร้อยห้าสิบเขาไปขายคนอื่นราคาสามร้อยร้อยองค์แค่เปลี่ยนมือเท่านั้นเอง ไอ้นั่นน่ะเขาก็ได้เงินแล้วอันนี้เขาเรียกว่าบวกบางๆก็จะได้ตังค์นะฮะถ้าเล่นเป็นนะนะอย่างพระใหม่เนี่ยเล่นเป็นเนี่ยคนที่เล่นเป็นพระใหม่เขาก็ได้ตังค์เพราะว่าพระใหม่สร้างเร็วอ่ะ นะท่านเห็นไหม นะเดือนหนึ่งถ้าไม่รู้กี่รุ่นแต่ถ้าท่านเล่นเป็นเนี่ยมีมีคนที่จะซื้อจากท่านน่ะท่านท่านได้เงินใช้ต่อเดือนต่อเดือนนะฮะ นะเช่านี่มาร้อยองค์นะมีลูกค้าตัดไปนะร้อยองค์นี้ท่านก็ได้ส่วนต่างแล้วนะเช่านี่มาสามสิบองค์นะมีลูกค้าก็ได้ส่วนต่างแล้วก็ไปหา หาเกจิองค์นู้นองค์นี้แล้วก็ไปเช่าแล้วก็จะได้ส่วนต่างตรงนั้นอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับ นะขึ้นขึ้นอยู่กับท่านน่ะท่านจะเล่นนะท่านจะเล่นถูกไหมเท่านั้นเองนะท่านจะเล่นองค์ไหนอะไรยังไงนะครับตอนเนี้ยเท่าที่ เท่าที่เห็นเนี่ย ท่านติดตามผมมาเนี่ยมีหลายรุ่นนะครับที่เขาเปิดจองอ่ะ ผมว่าหลายท่านก็ได้ ได้บวกแต่หลายท่านก็ยังเก็บอยู่เลยนะ หลายท่านที่ดูรายการผมอะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาเล่นไงเก็บทีละองค์สององค์ทีละองค์สององค์นะอันเนี้ยเอาความสบายใจนะเก็บแล้วมีความสุขพอฟังจากผมปุ๊บเนี่ยเอานะเดี๋ยวเก็บหน่อยนะหลวงพ่อพัดรุ่นนี้เก็บนะครับนะหลวงปู่บุญมาเก็บรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อนวยเก็บรุ่นนี้นะเก็บทีละองค์สององค์นะอันนี้เป็นความสุขครับ นะไม่ต้องเก็บกันเยอะฮะเก็บแบบสนุกสนานดูรายการผมแล้วมันสนุกไปด้วยไงนะสนุกไปด้วยได้เก็บองค์นู้นองค์นี้นะเขาเขาเรียกว่ามีส่วนร่วม นะมีส่วนร่วมนะพระเนี่ยไม่ราคาไม่แพงเนี่ยอย่างอย่างเนี้ยเนี่ยท่านเห็นไหมแต่พระท่านก็จองลำบากอีกอะเพราะว่าเขาไม่มียอดเนี่ย ถ้ามียอดก็น่าจองเนี่ยเนี่ยท่านดูฮะ ใบเข้าไปไหนนี่ หลวงปู่แพ้วอ่ะ หลวงปู่แพ้วนะครับสำนักปฏิบัติธรรมบ้านใสหลวงอยู่ที่พัทลุงอ่ะ ลุ้นน่ะลุ้นเนื้อเนี่ยสองร้อยห้าสิบเองอ่ะ ท่านเช่าไว้ทั้งสองลุ้นนะครับ สองลุ้นห้าร้อยท่านก็มีแล้วสององค์อยู่ที่บ้านเอาไว้ลุ้นเนื้อนะบางทีก็เก็บไว้เลยยังไม่ต้องลุ้นเอาไปลุ้นที่หลังก็ได้ เล่นแบบสนุกสนานนะเล่นแบบสนุกสนานเขาขายลุ้นเราก็ซื้อครั้งละสองลุ้นสองลุ้นสองลุ้นเอาไว้ลุ้นเนื้อเอา เกิดได้นะสองร้อยห้าสิบเกิดได้เป็นเนื้อลงยาที่เขาขายกันอยู่ ห้าร้อยหกร้อยเราก็ได้ส่วนต่าง นะตรงนั้นก็สามารถจะเล่นได้นะครับนะสามารถจะเล่นได้ถ้าเกิดไปเจอเนื้อเงินขึ้นมาเนี่ย เนื้อเงินนะยังไงก็ศักดิ์ศรีเนื้อเงินนะครับนะก็สองร้อยห้าสิบได้เนื้อเงินก็ถือว่าคุ้มนะ นะถือว่าคุ้มนะอย่างเนี้ยอย่างรุ่นเนี้ย รุ่นนี้เขามีเนื้อเงินลงยานะลงลงยาแดง นะเนื้อเงินลงยาเขียวเนี่ยฮะถ้าได้เนื้อเงินลงยาแดงเนื้อเงินลงยาเขียวสองร้อยห้าสิบถือว่าเบาเลยอ่ะ ถูกเลยอ่ะ นั้นเนี่ยแต่ว่า ท่านจะได้หรือเปล่า <laughs> นะเพราะว่าเขาคละมานะฮะเขาคละมาบางทีก็นะดวงของคนนู้นดวงของคนนี้นะถ้าท่านได้ก็ถือว่าได้ไปแบบราคาแผ่วๆนะฮะเบา